กว่า โอ้ my god พันกว่า ฟาดอีก แปดพัน อีดอก โอ้มา total win วันนี้เท่าไหร่ สองหมื่นหนึ่งพัน เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาเจอเจอกันแบบนี้ พี จี สล็อตวอลเล็ตสล็อตแตกง่ายค่ะ อยู่กับคุณป้าเซเลบคนดีคนเดิมอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะอยู่กับอะไรนะคะไทยริเวอร์อีกแล้วตลาดน้ำพารักพารวยนะคะอ่ะงานนี้ก็ซื้อ future buy เหมือนเดิมจ้ะเรียบร้อยคุณผู้ชมซื้อ future buy แล้วเข้ามาเลย free spin สิบสอง ครั้งแบบยั่วๆคุณผู้ชมมีตัวเลือกใช้ตัวเลือกนะคะ อย่ามั่นหน้านะคะอ่ะนางก็จะโชว์นั่นนี่อ่ะมะนาวเห็นไหมล่ะคุณผู้ชมมีวายได้สองคุณผู้ชมเฮ้ยโอ้โหสี่ร้อยเก้าสิบสองเลยเหรอเนี่ยโอ้ my god อุ้ยร้อยแปดอันนี้ก็โอเคอยู่นะรวมเป็นหกร้อยยี่สิบสี่บาทค่ะโอ้ปังเหมือนกันนะอีดอกแป๊บๆนะคุณผู้ชมแป๊บๆนะคะเออยังไงตาดสองร้อยหกสิบนะคะสองร้อยหกสิบนะคะคุณผู้ชมอู้ห้าสิบหกบาทแล้วตัว Y อีกแล้วอีดอกตัว Y มาตลอดนะคะแน่นๆค่ะคุณผู้ชมเอาละ super mega win ค่ะ สามพันหนึ่งร้อยแปด บาทอีดอกปังเมื่อกี้ช็อกนะคะอีดอกพูดไม่ทันอึ้งค่ะอึ้งค่ะอ่าร้อยสามสิบค่ะมีตัว Y อีกเยอะแยะมากมายนะคะเสียดายมากอ่ะสิบมาก่อนไม่เป็นไรสิบมาก่อนไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมอยู่แล้วคุณผู้ชมคูณสิบห้าตานี้นะอ่ะยังไงเหลืออีก สามสี่ ครั้งสามครั้ง สามสี่ ครั้งตาสองร้อยสี่สิบและอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทค่ะแปดบาทคูณสิบเจ็ดก็เป็นสามร้อยหกสิบ สามร้อยสามสิบหกบาทรวมเป็นห้าร้อยหกสิบแปดบาท my god ได้เยอะนะคุณผู้ชมคูณไปเรื่อยๆค่ะวันนี้ชิวๆสบายๆนะคะ หนึ่งพัน เอ้ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทและโอ้โอ้ my god โอ้ my god ห้าพัน กว่าอีกพันกว่าโอ้ my god พันกว่าฟาดอีก แปดพัน อีดอกโอ้ my god ทุกคนตะโกนดังๆพร้อมๆกันบอกก็โอ้ my god อีดอก super mega win หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยโอ้ my god ของจริงค่ะ total win วันนี้เท่าไหร่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทแบบใหม่แบบสับไม่เหมือนใครอีดอก bet สี่สิบซื้อ future buy ปังๆแล้วเข้า free spin สิบสี่ครั้งแบบยั่วๆนะคะโอ้โหวันนี้มาจริงอีดอกมาแน่เอาแน่ถอนแน่รัวๆแน่ เออคุณผู้ชมไม่ต้องไปลุ้นมากมายนะมี Future Buy ก็ซื้อนะคะแนะนำเลย ไม่ต้อง bet สี่สิบก็ได้เหมือนดิฉัน bet น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะตามทุนกำลังทรัพย์เนาะใส่มากรวยเร็วใส่น้อยรวยน้อยค่ะเหมือนใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้นั่นแหละนะฮะ ดอกนี้เต็มๆค่ะ หนึ่งพัน บาทเข้ามาที่คูณหกและเรียบร้อยจ้ะคุณผู้ชม big win ไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก บาทยั่วๆปังๆนะฮะ อ่ะ อยู่ที่คูณหกนะอีดอกเมื่อกี้อีรอบเมื่อกี้สูงสุดมาคูณยี่สิบกว่านะไม่ไหวนะเกินต้านแบบนั้นเกินต้านของจริง นะคะ เกินต้านไม่ไหวอีดอก อ่ามาละ อีดอก อ่ะรอบนี้เหมือนจะบ้งนะ เกือบบ้งมายังไงคุณผู้ชม อ่ะ total win สามร้อยสิบสี่ มา ไปกันต่อ อุ้ยเสียดายเนี่ย ไม่เป็นไรคุณผู้ชมอ่ะ total win เท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ บาทนะฮะ เดี๋ยวไปกันต่อซื้อ Future Buy สามพัน เชิดเชิดคุณผู้ชม สามพัน มันได้กลับคืนมามากกว่า สามพัน อยู่แล้วนะฮะ มันก็จะมีแบบคละคละกันไปแต่ว่าจะได้เนาะที่ได้ไม่ได้เลยก็คือมันได้เนาะแบบ จังหวะมันน้อยนะคุณผู้ชมที่มันโกยมามันก็คือได้ตลอด นะคะคุณป้าชอบมากเกมตลาดน้ำเนี่ยคือเลิศที่สุด เอออีดอกยังไงมึงไม่ให้กูสักบาทเลยอีดอกผ่านไปครึ่งตาละ อ่ะครั้งที่สี่ สาม สอง และหนึ่ง โอเคจบโดนแกงค่ะคุณผู้ชม ไม่ไหวนะแบบนี้โอ้โห อีดอกเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน Future Buy อีก สามพัน จะเป็นไรไปคุณผู้ชมอ่ะ อุ๊ย scatter สี่ตัวก็สิบสี่ครั้งนะคะมีคุณป้าพายเรือมาสิบสี่เอ้ยสี่คนก็สิบสี่ครั้งไปเลยยั่วๆจ้า มา ต้องเข้าแล้วนะ ต้องได้อ่ามาละมาละยี่สิบแปดอ่ะ มา โอเค โอเค สองร้อยสิบหก เลิศเป็นสองร้อยยี่สิบสี่ค่ะคุณผู้ชม สามสิบสองบาท เออยังไงหลังๆเริ่มไม่แล้วนะอีดอกเริ่มไม่เล่นแล้วนะคะของคนไม่เล่นนะคะของจริงนะคะ เอาจริงนะคะตอนนี้ เออที่หนึ่งตะวันนาจะมาตุ๊บที่นี่ไม่ได้นะคะ ยังไงคุณผู้ชม โอ้โห ตัว A สี่ร้อยอุ้ยแบบนี้เลิศแบบ A สี่ร้อยห้าครั้งก็เลิศแล้วนะ สี่ร้อยเอามาก่อน อ่ะ คุณผู้ชม total win ค่ะ หกร้อยแปดสิบสี่ บาท ไม่เป็นไรกระจอกกระแจกกระจุกกระจักว่าไปไม่เป็นไรซื้อต่อค่ะ ซื้ออีก เรานักช็อปมือโปรอยู่ละนะฮะ free spin ค่ะ สิบสอง ครั้งค่ะรอบนี้ มา มันต้องมีสักครั้งที่เป็นของเราอยู่แล้ว คุณผู้ชมอย่าเพิ่งย่อท้อดูดูไปพร้อมกันนะ นะคะ อ่า อ่ะ อีดอกนิ่งเลย นิ่งเลย ตุ๊บเลย อีดอก อุ๊ย มะม่วง ห้าสิบ มาแล้ว โอเค วาย สาม มาละ มีโอกาสแล้วคุณผู้ชม เรียบร้อยเห็นไหม เข้าอีกหนึ่งไหม ไม่เข้าเสียดายมาก คุณผู้ชม สองร้อยหกสิบสอง บาทเอามาก่อน ไม่เป็นไรเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยดูกันไป นี่มาแล้วค่ะ สี่ร้อยแปดสิบ ค่ะ อีดอก คิว ยี่สิบ นะคะ สองตัวแบบบมบม ห้า ห้าร้อยบาทค่ะ คุณผู้ชม scatter มาสองค่ะ เป็นหนึ่งค่ะ เสียดายมากนะคะ อ่า เลขสิบมาแบบนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท และอีก สิบหก บาท รวมเป็น หนึ่งร้อย เท่าไหร่ อ่า สามร้อยสี่ บาทนะว่าไม่ได้นะคะ สองรอบรวมกันไปเลย จบๆ สามยี่นะคะ มาก่อน สามยี่ เลิศ อ่ะ รอบสุดท้ายว่าไป อ๋อ อีดอก total win หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก บาท โอ้ ก็จุกจุกจิกจิกเหมือนเดิมไม่เป็นไรคุณผู้ชมซื้อก่อนนะคะ ยังมีกำไรเหลือๆ อย่าเพิ่งยอม อย่าเพิ่งยอมง่ายๆ คุณผู้ชม นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นค่ะ มา ตานี้ต้องเอาแล้วนะ ต้องปังแล้วนะ ไม่ปังคือตุ๊บเลยนะ เออ อีดอก ยังไง เลิศ นะคะ เลิศ อันนี้คือเลิศจริงๆ เรียบร้อยค่ะ สี่ร้อยแปดสิบ บาท หกสิบสี่ บาท มา ห้าร้อยหกสิบ โอเคอยู่ เออ ตุ๊บแล้วนะ อีดอกแบบนี้คือตุ๊บแล้วนะ มองเกมออกไหม นะคะ เหมือนคุ้นๆคล้ายๆคลานะคะ แบบนี้ ตาส คุณผู้ชมมาละ วาย เลิศ โอ้โห หนึ่งพัน พันเจ็ดห้าสิบ วู้ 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 อีดอก วาย สองพันกว่า แล้วอีก สองพัน กว่า คุณผู้ชม ห้าร้อยหกสิบ อ่ะ คูณสิบเอ็ด และอีดอก ไม่หวั่นและ แม้วันมามาก สอง สองแปดสี่ อีก เก้าสิบหก วาย คุณผู้ชม โอเค super mega win ค่ะ แปดพันหกร้อยสิบสี่ บาท เออโห เลิศ เห็นไหม เห็นไหมล่ะ อย่าไปยอมนะคะ ปั่นไปเรื่อยๆเลยทั้งนั่งไหลนั่งไหลเลย อ้าว คุณผู้ชมมา total win วันนี้นะคะ เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท อ่ะ ฝากไปด้วยค่ะ การันตีดูการันตีจริงๆค่ะ พี จี Slot Wallet สล็อตแตกง่ายค่ะ ใครอยากเล่นกดคลิกลิงก์ด้านล่างด้วยด้วย เจอเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ